พากันดูดีๆนะพระเราชีเรา พิจารณาปฏิสังขายโยอย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งทุกเรื่องตั้งแต่ตื่นขึ้นมาในชีวิต ตั้งแต่ยังไม่รู้จักที่รู้กายรู้ใจ อะไรคือความรู้ตัวรู้ตัวรู้กายรู้ใจแล้วก็ขยันหมั่นเพียร ไม่ปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา อะไรเราขาดตกบกพร่องเราก็รีบแก้ไขตัวเอง ไม่ใช่ว่าจะไปเอาตั้งแต่ทำแต่การเจริญสติการวิเคราะห์การทำความเข้าใจไม่มีมันจะได้อย่างไร ความขยันหมั่นเพียรความสนใจความฝักใฝ่ไม่มี จะไปหาธรรมที่โน่นหาธรรมที่นี่ หาด้วยความทะเยอทะยานอยากมันจะเจอได้ยังไง ตื่นขึ้นมาความรับผิดชอบของเรามีเต็มเปี่ยมหรือไม่ ความเสียสละของเรามีเต็มเปี่ยมหรือเปล่า เรารู้จักใจของเราแล้วหรือยัง เรารู้จักการเจริญสติแล้วหรือยัง เราละกิเลสได้แล้วหรือยัง ไม่ใช่เที่ยวไปให้คนโน้น เขาสอนคนนี้เขาสอนเสียเวลาเปล่า เราสอนตัวเราแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราอยู่คนเดียวก็รู้เราอยู่หลายคนก็รู้เรา ส่วนมากจะไปหาตั้งแต่ทำที่โน่นหาทำที่นี่ความขยันหมั่นเพียรไม่มีเอาเสียเลย ความรับผิดชอบก็ไม่มี มันจะไปรู้ธรรมได้อย่างไร ยิ่งมาอยู่ด้วยกันเยอะๆก็ยิ่งเพิ่มความรับผิดชอบให้มากความเสียสละให้มากอย่าเห็นแก่ตัว อย่าเห็นแก่กินอย่าเห็นแก่นอน มีความขยันหมั่นเพียร ออกจากภาระหน้าที่สมมุติทางบ้านทางช่องมาก็ยิ่ง เพิ่มความขยันให้เป็นทวีคูณ สิ่งเล็กๆน้อยๆก็ยังไม่เข้าใจ มันจะไปได้ทำมันใหญ่ได้ยังไง ความขยันความเสียสละความอดทนการฝักใฝ่การสนใจ มันฝักใฝ่รู้จักแก้ไขตัวเราลักษณะของใจที่ปกติลักษณะของใจที่เกิดกิเลสลักษณะการปรุงแต่ง อะไรคือส่วนรูปอะไรคือส่วนนาม ความขยันส่วนตัวความขยันต่อส่วนรวม เราก็ต้องดู ยิ่งมาอยู่ด้วยกันเยอะๆไม่มีความรับผิดชอบอะไรก็สเปะสปะ เพียงแค่เครื่องใช้ไม้สอยต่างๆก็ทิ้งมันเกิด ห้องส้วมห้องน้ำที่พักที่อาศัยขอให้ฉันได้อยู่ดีมีความสุข อย่างไรจะเป็นอย่างไรก็ช่าง อย่างนั้นใช้การไม่ได้ ต้องขยันหมั่นเพียร คนเราจะเข้าใจในธรรมสิ่งเล็กๆน้อยๆก็ยัง ขาดตกบกพร่องมันจะไปได้อะไร บางคนแล้วก็ใช้สิ่งใช้ของทิ้งมันละเกะละกะ พวกสัตว์พวกเสื่อพวกผ้าห่มพวกอะไรต่างๆ ก็ยังพากันทิ้งมันละเกะละกะ ไม่รู้จักรับผิดชอบ จะเอาตั้งแต่ทำ แบกกายแบกใจไปให้เป็นภาระของสถานที่ของคนโน่นของคนนี่ ภาระตัวเองก็ยังไม่พอยังเป็นภาระให้กับคนอื่น แต่ละวันแต่ละวันพยายามรับผิดชอบช่วยกัน ยิ่งคนมาอยู่วัดต้องเป็นคนขยันหมั่นเพียรไม่ใช่คนเกียจคร้าน เกียจคร้านงอมืองอเท้าแล้วก็พิจารณาตัวเองแก้ไขตัวเองเพิ่มความขยันหมั่นเพียร บอกตัวเองให้ได้ใช้ตัวเองให้เป็น ไม่ใช่ว่ากูดีมึงดี เอาตั้งแต่ ชนะละลานกัน ต่างคนต่างก็มาแสวงหาตัวเองแสวงหาธรรม โตกันทุกคน ไม่จำเป็นต้องได้บอกได้สอนยากมากมายอะไร แต่จะไม่เอานะพูดปากเปียกปากแฉะมันก็ไม่สนใจ ถ้าคนจะเอาแล้วพูดนิดเดียวเท่านั้นแหละรู้จักวิธีรู้จักแนวทางเราขยันหมั่นเพียรแก้ไขตัวเอง หนีจากสมมุติ ออกมาจากสมมุติ มาทำความเข้าใจ ยังจะมาสร้างปัญหาให้ตัวเองให้คนอื่น อันนี้เป็นแค่เราให้ฟัง อยู่ที่นี่คงไม่มี ให้รับผิดชอบช่วยกันที่พักที่อาศัย <coughs> ได้มีที่อยู่ที่อาศัยมันก็เป็นบุญแล้ว แต่ก่อนมันยิ่งลำบากยิ่งไม่มีอะไร ความเสียสละอนุเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ยิ่งพระเราเยอะๆชีเราเยอะๆก็ให้ช่วยกัน ต่างคนต่างรับผิดชอบมีความเสียสละทำไม่ได้ก็ให้ออกไปเสีย แก้ไขตัวเองปรับปรุงตัวเอง อย่าให้เป็นปัญหากับสถานที่ กับคนอื่น กายก็ไม่รู้จักรักษาใจก็ไม่รู้จักรักษาวาจาก็ไม่รู้จักรักษา คอยอคติคอยเพ่งโทษคอยว่าคอย นั่น ยิ่งคนไม่ได้ฝึกก็ยิ่งจะหนักเข้าไปกว่านี้อีก ถ้าใจเราดีอะไรมันก็ดีหมด ใจเราไม่ดีก็มองโลกไม่ดีใจดีเราก็มองโลกดี เราก็ต้องแก้ไขที่ใจของตัวเรา แก้ไขตัวเองไม่ได้ไม่มีใครเขาแก้ไขให้เราได้หรอก นอกจากตัวของเรา พระพุทธเจ้าท่านก็ชี้แนะแนวทางให้แล้วท่านค้นพบเอามาเปิดเผย อยู่คนเดียวก็ดูเราอยู่หลายคนก็ดูเราแก้ไขเรา อยู่หลายคนก็เพิ่มความรับผิดชอบให้เป็นทวีคูณอีก เรื่องที่พักที่อาศัยก็เหมือนกันเวลาญาติโยมมาก็ อยากจะเอาตั้งแต่ทำ แต่ความเสียสละก็ไม่มีมันก็ยิ่งยากห่างไกล ที่พักที่อาศัยก็พออนุเคราะห์กันได้ ใช้สอยแล้วก็ไม่รู้จักเก็บรู้จักรักษาทิ้งมันเกิด พวกผ้าห่มผ้าเครื่องใช้เครื่องสอยก็ทิ้งมันเกิด จะใช้ทีก็ ดิ้นรนหาที ใช้แล้วก็ไม่รู้จักเอาไปซักไป ทำความสะอาด ทิ้งมันเกลื่อนไม่ว่าของพระของชีของโยม ไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆไม่รู้จักแก้ไขอยากจะได้ตั้งแต่ทำจะเอาตั้งแต่ทำมันจะไปได้อะไร ความรับผิดชอบต่อสมมติมันก็ยังไม่มี ความเสียสละกับสมมติมันก็ยังไม่มี จะเอาตั้งแต่ทำอยากปฏิบัติตั้งแต่ทำนะมีแต่ความเกียจคร้าน ไปที่ไหนมันจะรู้ อยู่กับพระพุทธเจ้ามันก็ไม่รู้นะ ไม่จะจับชายจีวรของพระพุทธองค์อยู่ก็ยังไม่เข้าใจความขยันติดตัวก็ไม่มีความเสียสละติดตัวก็ไม่มี มีแต่ความเห็นแก่ตัว แต่ความเกียจคร้าน ขอให้ฉันอยู่ดีมีความสุขคนอื่นจะเป็นอย่างไรก็ช่าง ยิ่งอยู่รวมกันเยอะๆนะ วาจาก็ไม่รู้จักรักษาใจก็ไม่รู้จักรักษา มันก็ยิ่งยากเข้าไปอีก คนทั่วไปก็วิ่งตามอำนาจของกิเลสอยู่งั้น แสวงหาธรรมไม่เข้าใจมันก็สร้างตั้งแต่ปัญหาให้ตัวเองอยู่งั้น แก้ไขตัวเราก็ยังยากอยู่ ยิ่งอยู่กับคนหมู่มากอีก ปัญหาก็ตามมามากมาย ความขยันความเสียสละความประหยัดมัธยัสถ์ การอนุเคราะห์ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไปอยู่ที่ไหนมันถ้าไม่รู้จักแก้ไขตัวเองแล้วมันก็ยากลำบาก ตั้งใจรับพรกัน ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้ สัมผัสของลมหายใจของเราให้ชัดเจน หยุดความนึกคิดปรุงแต่งต่างๆเอาไว้ชั่วครั้งชั่วคราว วางภาระหน้าที่การงานทางสมมุติเราก็วางมาแล้วถึงได้เข้ามาวัด ทีนี้วัดภายในเรามาสร้างความรู้ตัวหรือว่ามาเจริญสติให้รู้กายรู้ลมหายใจของเราอันนี้เขาเรียกว่ารู้กาย แล้วก็รู้ให้ต่อเนื่อง ถ้าเรารู้จักวิธีรู้จักแนวทางแล้วก็ต้องได้ตื่นขึ้นมาให้รู้ลมหายใจเข้าออกตั้งแต่ยังไม่ลุกจากที่ ความรู้ตัวของเราก็จะตั้งมั่นต่อเนื่อง เพียงแค่เรื่องการหายใจเข้าออกพวกเราก็ขาดการสร้างความรู้ตัวตรงนี้มากทีเดียว ทั้งที่ใจเป็นบุญอยากจะได้บุญอยากจะได้ทำความคิดเล็กๆน้อยๆความคิดเก่า ที่เกิดจากวิญญาณหรือว่าเกิดจากใจของเราหรือว่าอาการของวิญญาณของเรา เขาเกิดอย่างไร ถ้าเรามีความรู้ตัวที่ต่อเนื่องเราก็จะไปเห็น แต่ตอนนี้เรารู้อยู่แต่เราไม่เห็นตั้งแต่ต้นเหตุ รู้อยู่เมื่อเราคิดแล้วคิดก็รู้ทำก็รู้นะมันหลงอยู่ในความรู้อยู่เราถึงได้มาสร้างผู้รู้หรือมาสร้างความรู้ตัวตัวใหม่ เราไปอบรมใจไปแก้ไขใจของเราจนกว่าใจของเราจะคลายออกจากขันธ์ห้า ใจของเราหลงมานานเกิดมานานแต่เขาหลงมาเกิดอยู่ในภพมนุษย์มาสร้างขันธ์ห้าเข้ามาปิดกั้นเอาไว้ เราต้องมาเจริญสติเข้าไปวิเคราะห์เข้าไปสังเกตเข้าไปอบรมจนกว่าจะรู้เท่าทันจนกว่าใจของเราจะคลายออกซึ่งเรียกว่าแยกรูปแยกนาม หรือว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นที่ถูก แต่ยังแยกไม่ได้ก็เพียงแค่ ใจอยู่ในกองบุญกองกุศลอยู่ในอานิสงส์แห่งบุญ เราก็ต้องพยายามศึกษาค้นคว้าแนวทางนั้นพระพุทธองค์ท่านได้ค้นพบเอามาเปิดเผย การแสวงหาธรรมเราก็ต้อง แสวงหาที่กายของเราไม่ใช่ให้ใจไปแสวงหา ถ้าใจไปแสวงหานั้นยิ่งเกิดยิ่งหลงยิ่งยึดสารพัดอย่าง ท่านให้มาเจริญสติเข้าไปอบรมใจจนกว่าใจของเราจะคลายออกจนกว่าเราจะสังเกตทันว่า ใจกับอาการของใจแยกออกจากกันได้อย่างไรซึ่งเป็นส่วนนามธรรมเรื่องอะไรที่มันเกิด เรารู้ด้วยเห็นด้วยสติปัญญาตามทำความเข้าใจด้วยจนกว่าจะเป็นมหาสติจนกว่าจะเป็นมหาปัญญา จนหมดความสงสัยจนละกิเลส ได้ทุกอย่างกิเลสหยาบกิเลสละเอียดจนดับความเกิดของตัววิญญาณได้ ถึงจะอยู่ดีมีความสุข อะไรคือสติปัญญาอะไรคือใจ อะไรคืออาการของใจเราต้องแจ้งให้ออกที่ท่านบอกว่าเป็นกองเป็นขันธ์ กองรูปกองนาม กายกองรูปนี้ทำหน้าที่อย่างไรกองนามทำหน้าที่อย่างไรเรื่องอะไรที่มันเกิดอะไรควรละอะไรควรเจริญ โลกธรรมแปดในสิ่งที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวอะไรเป็นประโยชน์มากประโยชน์น้อยประโยชน์ไกลประโยชน์ไกล แต่ละวันเราต้องรีบสำรวจเราต้องสร้างขึ้นมาให้มีให้เกิดขึ้นที่ใจของเรา อย่าไปผลัดวันประกันพรุ่งเวลาโน่นถึงจะทำเวลานี้ถึงจะทำ ลักษณะของคำว่าสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างไรคำว่าปัจจุบันคือทุกขณะลมหายใจเข้าออก เวลาลมหายใจเข้าหายใจออกก็มีความรู้ตัว อันนี้เพียงแค่สติรู้กายเท่านั้นเอง ต่อไปข้างหน้าก็รู้ใจรู้ฐานของใจ รู้จักพิจารณาใจ หมดความสงสัยหมดความลังเลรู้จักละกิเลสอยู่คนเดียวก็รู้เราอยู่หลายคนเราก็รู้เรา ช่วงใหม่ๆก็อาจจะลำบาก บุคคลที่สร้างบุญมาดีมีความเสียสละ อย่างเต็มเปี่ยมใจก็ปล่อยก็วางก็คลายได้เร็วได้ไวมาดับความเกิดมาคลาย ความยึดมั่นถือมั่นส่วนความคิดส่วนอารมณ์ ก็จะไปได้เร็วได้ไวก็ต้องพยายามแต่ละวันตื่นขึ้นมาเรามีความขยันหมั่นเพียรเพียงพอหรือเปล่าเรามีความรับผิดชอบเพียงพอหรือไม่ เรามีความเห็นแก่ตัวหรือเปล่า เราก็ต้องพยายามสลัดสละขัดเกลาตัวเราอยู่ตลอดเวลา บุคคลที่มีบุญมีอานิสงส์ไม่จำเป็นต้องไปพูดมากมาย รู้นิดเดียวเท่านั้นแหละกายวิเวกเป็นอย่างไรใจวิเวกเป็นอย่างไร มันทำความเพียรตั้งแต่ตื่นขึ้นมาทุกอิริยาบถลักษณะของสติรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเป็นลักษณะอย่างนี้ ความคิดผุดขึ้นมาได้อย่างไรเหตุจากภายนอกมาทำให้ใจเกิดหรือเกิดขึ้นจากข้างใน ขณะนี้ใจของเราเป็นบุญใจเป็นกุศลขณะนี้ใจของเราสงบใจของเรานิ่ง กิเลสเกิดขึ้นกิเลสหยาบกิเลสละเอียดเป็นลักษณะอย่างไรเราต้องหมั่นวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลาจนไม่มีอะไรที่จะเหลืออยู่ในใจของเรา จนเหลือตั้งแต่ปัญญาล้วนๆไปทำความเข้าใจ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเรื่องการอยู่การขบการฉันที่พักที่อาศัยที่หลับที่นอน ต้องเป็นบุคคลที่เตรียมพร้อม เพียงแค่สมมุติก็ยังเกียจคร้านมันจะไปได้อะไรในธรรม ความเสียสละความขยันหมั่นเพียรก็ไม่มีมันจะไปได้อะไรมันก็จะได้ตั้งแต่ความเกียจคร้านนั่นแหละเข้าครอบงำจากครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น เรารู้จักละรู้จักดับครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งก็ค่อยขัดเกลาออกไปเรื่อยๆถึงจุดหมายมันจะรู้เอง แต่เวลานี้กำลังสติมันมีน้อยเพียงแค่สร้างให้ต่อเนื่องก็ยังไม่ชำนาญมันก็เลยยากอยู่พยายามสร้างความรู้ตัวให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันนะ ทำใจให้โล่งสมองให้โปร่งมีความรู้สึกรับรู้อยู่ที่ปลายจมูกของเราให้ชัดเจนกัน ว่ากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปศึกษาทำความเข้าใจต่ออย่าไปเกียจคร้าน